นักบินปะเนี่ย
มีอุปกรณ์ป้องกันตัวเอง
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือมีแว่นตา
ใช่ แว่นตาใช่ครับอ่ะแค่นั้นเอง
อ่าแล้วก็มี
ครับแล้วก็ต้องต้องมีอะไรบ้างนะ
คือเมื่อกี้
มันไม่มีอะไรมากมาย
พี่เขาบอกว่าใส่ก็ได้ อันนี้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ว่าทน
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ไหวไหม แล้วเมื่อกี้มีคนนึงยิงไปโป้งนึง
นั่นไง
ปวดหูเลยเอาจริงแล้วเขากำลังจะยิงอีกลูกแล้ว
เสียงดังใช่ไหม
เคยเล่นไหม
สิ่ง
เคยเล่นมาก่อนปะ
สิ่งที่ทำมาทุกวัน
เนี่ยถามอะไรไปตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วใช่ปะ
<laughs> นี่เรามาทำอะไรนะ
ไม่ได้ยิน <laughs> ไม่ใช่อะไร มายิงกระต่ายค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องใช้ปืนด้วย
ไอ้ยะ
อย่าอย่าเพิ่งเอานิ้วเข้าไกลนะ
ครับ
ความปลอดภัยก็คือ
จับออก
จับออกทุกครั้ง ก่อนที่จะยิงเท่านั้นที่จะเอานิ้วเข้า
ครับ
นะครับ แล้วปืนเวลายิงเสร็จเนี่ยอย่าหันซ้ายขวาก่อนนะครับ ปืนต้องเคลียร์ก่อน อย่างเช่นอย่างตัวนี้มันมี magazine อยู่
ครับ
เราต้องกดออกก่อน
อ่าครับ
ในการจับและการเล็ง จับปืนกล็อกนะครับ ให้จับ หัวแม่มือซ้ายขนานเข้าไปกับโครงสไลด์ล่าง บีบมือขวาให้แน่น
อืม ก็คือว่าใช้
หกสิบสี่สิบ
สิบด้านนี้บีบแน่นกว่า
ใช่
หกสิบ
อันนี้สี่สิบ
นี่สี่สิบ
ใช่ครับ ซ้ายอยู่ข้างล่าง หัวแม่มือขวาอยู่ข้างบน
ครับ
ทีนี้ศูนย์ ศูนย์อย่าเพิ่งไปสนใจเป้าก่อนนะ
ครับ
ศูนย์หลังจะเป็นสองขีด
อ่าครับ
ศูนย์หน้าจะเป็นขีดเดียว
หนึ่งขีด โอเค
ทุกครั้งต้องเห็นศูนย์หลังกับศูนย์หน้า ให้เป็น
ตรงกลาง
สามขีดก่อน
อ๋อครับ
ให้เป็นสามขีดเท่ากันนะ
ครับ
ให้ยอดเท่ากันด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้น้องเห็นแล้วน้องก็เล็งไปที่กลางเป้า ยิงทีละนัด แรงๆแล้วปล่อย
โอ้
ตื่นเต้นมาก
เข้าเป้าเลย
ใจ ใจแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะ
คือตอนนี้ไม่กล้ามีเรื่องกับพี่แจ้แล้ว
ครับ
มือปืนได้เลยครับ
มือปืนครับ
เป็นมือปืนได้เลย
อย่ามายั่วผมนะครับ
อ่ะหนูต่อเลย
อ๋อต่อเลยเหรอ
ต่อเลยต่อเลย
อีกกี่นัดครับ
เอาอีกเจ็ดนัด
สิบนัด
อีกเจ็ดนัด เป้าหนึ่งยิงสิบนัดต่อคน
อืม
รู้สึกไงกับเด็กปั้นคะ
ดีใจค่ะ มันมาก
ผมไม่สู้คนครับ
เคยยิงมาก่อนมาถามจริง
แชมป์งานวัดอ่ะเอาง่ายๆ คือดัดลมงานวัดเห็นผมนี่ต้องปิดร้านครับ ตุ๊กตาหมดร้าน
หลังจากที่ซุ่มซ้อมกันไปแล้วนะคะ ใน indoor ค่ะ ทีนี้เพิ่มเวลป่ะ outdoor บ้างดีกว่า เชิญ อันนี้เป็นปืนแบบปืนแบบไหนคะ ลูกซอง auto
ลูกซองออโต้
ฝึกไปแล้วนะต้องมาลองแบบนี้ดูหน่อย
มันจะบีบนิดนึงไว้ไว้ที่ร่องเนี้ย
ไป
ตั้งปืนไว้ประมาณเนี้ย
แจ้ เป็นการสมมติสถานการณ์มีโจรหรือมีอะไรอย่างงี้เข้ามานะคะ ยิงเลยแบบไม่ต้องเล็งนะคะ
พร้อม
เอาแล้วเอาแล้วแม่เอาแล้วแม่เอาแล้วแม่ ไม่แม่นค่ะเห็นไหมไม่โดนอ่ะมาดูน้องฟาร์มบ้าง เออไม่ง่ายนะ
ยากนะ
ไม่เข้านะคะคนที่สามผ่านไป โอ้ ยังไงครับเพื่อน
มันก็ต้องแบบซ้อมอ่ะ ที่เขาบอกว่าให้ใช้นิ้วชี้ไปก่อน จะยิงตรงไหน
เอ
เนี่ยยิงเชีย
อ โอ้ยแม่มึง
โดนด่าซะแล้ว ไม่ทันทำอะไรที
ไหลตกเลยอ่ะ
หนักใช่ไหม
โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ยครับ
เออ เออ งานวัดนะคะ งานวัดเจอเจ๊คนนี้นะคะ ไล่เขาออกอย่าให้เขายิงนะคะ เจ๊กวาดตุ๊กตาเรียบ เออคนที่ชวนเขามายิงนะคะ เออบัง เอ้ยเอาแม่นอยู่ แม่นอยู่สองลูก เออ เล่นให้เด็กมันดู
ถามหน่อย เรามีความสนุกกับอะไรกับกิจกรรมนี้บ้างไหมเนี่ย
คือเราได้ลุ้นไปกับเพื่อนๆของเรา เป็นกำลังใจให้เขา